สวัสดีครับ เล็กนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถใช้แล้ว ซัมมิท ฮอนด้า ยูสคาร์ สาขาพัฒนาการนะครับ ครับวันนี้พามาชมเจ้า Civic FC นะครับ ตัว หนึ่งจุดแปด อี นะครับ ตัวนี้รถปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ เป็นรถสีเทาดำนะครับ ราคาพิเศษเลยนะครับ ทางโชว์รูมเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ อยู่ที่ หกแสนสองหมื่น บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถกู้เต็มได้เลยนะครับ ไม่ต้องดาวน์นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นตอนนี้นะครับ สี่ ปีนะครับ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าเราฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนสูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับ ลูกค้าครับ เดี๋ยวเล็กพาไปดูรถรอบคันครับ ว่าตัวเจ้าตัว Honda Civic FC มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ครับเล็กพาชมเจ้า Civic FC คันนี้รอบคันแล้วนะครับอ่า สวยมากเลยนะครับ ลูกค้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ แวะมาชมรถได้นะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ อ่าเปิดทำการทุกวันนะครับ ลูกค้าหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับครับ ยังไงเล็กขออ่า present ตัวเจ้า Civic FC แค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ